นอนไม่หลับอ่ะ อุ้ย เปลี่ยนที่ติดอีกตาย เป็นชีวิตที่ สวัสดีครับสามคนครับสวัสดีครับโอ้ยคุณยังไม่นอนกันอีกแล้วนี่ ยังไม่นอนกันอีกคือดึกแล้ว ไหลเล่นเล่นกันเนี่ย สี่คนครับสวัสดีครับ ดึกแล้วทุกคนน่ากันหลับกันแล้วนะ ไหลเล่นเล่นกันเอง นอนละบ๊ายบายสวัสดีนะทุกคนสวัสดีครับ